สวัสดีครับ เดือนกรกฎาคมสำหรับทุกท่านที่เกิดวันอังคารนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ดร.ทาโร่นะครับกับการดูดวงรายเดือนนั่นเองนะครับรอบนี้ผมอัดผ่านไลฟ์สดทาง Facebook ด้วยเช่นกัน แล้วก็อัดผ่านโทรศัพท์นะครับสำหรับการอัดคลิปครั้งนี้นะครับ ก็ก่อนดูดวงก็สวดมนต์เรียบร้อย แล้วก็สวดบทครูบาอาจารย์บทบูชาครูบาอาจารย์ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะเลือกไพ่ทำนายให้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ก็ขออนุญาตดูดวงคนที่เกิดวันอังคารนะครับ จะดูใบแรกก่อนนะครับ ว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ต่อไปการงานการการงานนะครับ การงานในกรกฎาคมคนที่เกิดวันอังคารนะครับ การเงินนะครับ คนที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไร ความรักนะครับ คนที่เกิดวันอังคารเดือนกรกฎาคม สองห้าหกศูนย์ และบทสรุปทางแก้ไขปัญหาหรือคำแนะนำนะครับ คนที่เกิดเดือน คนที่เกิดวันอังคารนะครับ เรียบร้อยครับ เลือกไพ่มาแล้ว นะครับ อ่ะมาดูกันดีกว่า ใบแรกคือ สิบ เหรียญนะครับ ใบที่สอง Seven of Chalice ใบที่สาม The Devil ใบที่สี่เป็น Ace of Wa- เอ่อ เอ เอาโทษครับ Ace of Swords ใบที่ห้า เป็น Knave of Wands ใบที่หก Nine of Chalice ใบที่เจ็ด Judgment ใบที่แปด Ace of Wands นั่นเองนะครับ ใบแรกก็บอกถึงว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ใบแรกเนี่ยเป็นใบไพ่เอ่อ Ten of Pentacles นะครับ เป็นใบที่ดีทีเดียวนะครับ หมายถึงว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมคนที่เกิดวันอังคารเด่นในเรื่องของการเงิน การค้าขาย การลงทุน การจับธุรกิจ การที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน พวกอสังหาริมทรัพย์ เรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเด่นหน่อยนั่นเองนะครับ ก็คือจะจะมีโอกาสที่จะทำเงินได้ดีนะครับ เป็นช่วงของการที่คุณนั้นได้เก็บเกี่ยวเงินทองเข้ามานั่นเองนะครับ ได้มีโอกาสได้เรียกว่า ได้จับเงินก้อนนะครับ ส่วนจะเป็นเงินที่เสียไป หรือได้มาก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่หลักๆจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเงินก้อนธุรกิจขนาดใหญ่ หรือธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวได้เช่นกัน ได้เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองอะไรอย่างเงี้ยครับ ทรัพย์สินมรดกเงินเก็บเงินเก่า อะไรเงี้ยได้เช่นกันนะครับ ได้รับโฉนดที่ดินก็ได้เช่นกัน อาจจะญาติอะไรจะแบบนำโฉนดที่ดินมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เด่นในด้านเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมรดกอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องกับการพบปะครอบครัวได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้ค่อนข้างมีความสุขอะครับ จากดูจากรูปก็เหมือนกับ ว่าเป็นอยู่ที่แบบบริเวณบ้านบ้านหลังใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างมีฐานะเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารในเดือนกรกฎาคมนะครับ ดวงดีไหมก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับ ดวงคนที่เกิดวันอังคารค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนะครับ มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนทำเงินทำทองได้เช่นกันนะครับ การเงินค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างดีอะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อนะครับเรื่องของการเงินนะครับเอ่อโทษครับเรื่องของการงานนะครับมี Seven of Chalice แล้วก็มี Devils เป็นไปเรื่องของการงานเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่จะ ไปเรียกว่ามีโอกาสโดนขโมยไอเดียหรืออาจจะแบบมีโอกาสที่คุณน่ะจะโดน คนอื่นขโมยไปหรือคุณไปขโมยไอเดียเข้ามาได้เช่นกันนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยเป็นไปได้ในเรื่องของของอ่า เด่นในเรื่องของการมีความคิดสร้างสรรค์นะครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคนที่เกิดวันอังคารคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้าง หลากหลายมีโครงการมีโปรเจกต์แบบเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จะจะดีไหมก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีอุปสรรคจากคนรอบข้างขัดขวางอุปสรรคจากการที่คน คนผู้คนหรือสิ่งที่แบบว่าที่มันเป็นเป็นเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเราอะไรเงี้ยครับมาขัดได้เช่นกันหรือในแง่เนี่ยคุณจะมีแค่ความคิดที่เรียกว่าริเริ่มแต่คุณไม่ลงมือทำเลยก็ได้เช่นกันคือคิดนู่นคิดนี่ไปหมดแต่คุณก็ ไม่ได้ที่จะตั้งใจทำมันอะไรเงี้ยมีความคิดหลากหลายโครงการมากมายแต่ด้วยความว่า อาจจะติดขัดในเรื่องของ อ่า พันธะอะไรอย่างเงี้ยมีพันธะเข้ามาทำให้ทำไม่ได้เช่นสมมติมีมีโปรเจกต์อันนี้ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ติดสัญญาอยู่เงี้ยก็ไปไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับหรือการที่อาจจะมีคนเนี่ย เรียกว่าเข้ามา เรียกว่าเข้ามาหว่านล้อมคุณก็ได้เช่นกันนะไม่คุณนั้นในเรื่องของการงานมีความคิดฟุ้งไปไกลเลยทีเดียวนะครับก็ต้องระวังเรื่องของการที่มีคนเข้ามาทำให้แบบคุณน่ะ อาจจะเรียกว่า ยังไงดีเรียกว่าแบบว่าความคิดคุณนะฟุ้งซ่านไปหมดอาจจะโดนหลอกทำให้คุณมีความฝันนู่นฝันนี่อย่างเช่นแบบ ธุรกิจเขาเรียกว่าอะไรอะ network marketing อย่างเงี้ยครับบางเจ้าอาจจะแบบทำให้คุณน่ะเขวได้ฝันนู่นฝันนี่คนวันอังคารเป็นคนที่ใช้อ่าเรียกว่าเป็นคนที่เป็นวันที่แบบใช้พละกำลังค่อนข้าง สูงอะเป็นคนที่แบบทำมาก็จะแบบเอาแรงเข้าว่าด้วยหมายถึงว่าลงทุนลงแรงน่าดูอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้แบบว่ามันจะมีโอกาสที่จะแบบ เหนื่อยฟรีได้อะไรเงี้ยครับก็ต้องระวังตรงนี้ครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจสีเทาได้เช่นกันนะครับเกี่ยวข้องกับผับบาร์อะไรเงี้ยเข้ามาหรือคุณอาจจะมองหาทางลัดมีความคิดนู่นคิดนี่จนในที่สุดก็คิดจะพึ่งพาทางลัดได้เช่นกันเช่นการมอบอ่าเรียกว่าเงิน ใต้ดินอย่างเงี้ยเพื่อเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นก็ได้เช่นกันก็มีโอกาสนะครับก็จะเด่นในด้านพวกเกี่ยวกับการเข้าหาทางลัดทางที่มันไม่ถูกครรลองคองธรรมเท่าไหร่ประมาณนะครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับผมก็เรียกว่าในในในช่วงนี้นะครับเดือนกรกฎาคมการงานแล้วว่าคุณก็โอเคครับเพียงแต่ว่าจะมีปัญหาจากบุคคลเข้ามาหรือคนที่ไม่หวังดีเข้ามาได้เช่นกันนะครับ ถามว่าดีไหมมันก็ดีอ่ะถามว่ามันก็ดีแต่มันก็ไม่ดีในบางส่วนเท่านั้นเองครับก็ไม่ได้เลวร้ายเพราะคนวันอังคารเนี่ยภาพรวมโอเคนะครับเรื่องของการงานอ่าการงานไปแล้วนะครับเรื่องของการเงินดีกว่า มี Ace of Swords แล้วก็มี เอ่อ Knave of Wands นะครับ เรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่า จะมีเรื่องให้ตัดสินใจอะครับ ตัดสินใจ ที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะตัดสินใจที่จะแบบแก้ปัญหาเรื่องของการเงินได้นะครับเรียกว่าจะต้องเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งอาจจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาทำให้สับสนวุ่นวายในหัวใจแต่สุดท้ายเนี่ยคุณจะต้องมีการตัดสินใจที่ที่เด็ดขาดมากกว่านี้นะครับเรื่องของการเงินนะครับถึงจะพอที่จะแก้ปัญหาไปได้นะครับเด็กลูกน้องบริวารจะนำข่าวหรือการงานหรือโปรเจกต์มาให้ทำให้คุณนั้นมีโอกาสได้จะได้รับเงินก้อนเล็กๆเข้ามาได้เช่นกันทั้งนี้ทั้งนั้นการเงินเนี่ยคุณจะมีเรื่องของเรียกว่าเรื่องของปัญหาทางจิตใจจะทำให้คุณนั้นแบบ เรียกว่ายังไงดีแบบเรียกว่า ยังสเปะสปะอยู่อะครับเพราะเป็นยังเป็นไพ่เนฟอยู่ด้วยก็คืออาจจะการเงินคุณน่ะสเปะสปะไม่มีระบบระเบียบแบบแผนในการใช้เงินหรือเรียกว่าคุณจะใช้เงินแบบเด็กอะครับเดี๋ยวก็ใช้เดี๋ยวก็แบบเก็บไม่อยู่เดี๋ยวก็ตามใจก็ต้องระวังฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาที่ดีคือการตัดสินใจที่มันเด็ดขาดแน่วแน่ครับจากรูปไพ่ก็จะเป็นมือที่กำลังจะ วางตำแหน่งดาบมาในทางวงกตทางวงกตก็หมายถึงการที่อาจจะแบบว่ายังหาทางออกไม่เจอยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอาลงตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องตัดสินใจดีๆนะครับเพราะดวงคุณมีโอกาสที่จะ เรียกว่าสำเร็จเพียงแต่ว่าในความสำเร็จที่ว่าเนี่ยมันก็จะเรียกว่ามันอาจจะแบบ มันอาจจะแบบมีเรื่องของการรู้สึก ไม่สบายใจอะไรเงี้ยครับก็ต้องแลกๆกันไปอะไรเงี้ยครับเรียกว่ามันจะสำเร็จได้แต่มันก็คือต้องยอมที่จะ เจ็บปวดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรียกว่าการเงินจะมีข่าวเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับข่าวเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองเล็กๆน้อยๆเข้ามาด้วยเช่นกันเด็กนำลูกน้องเด็กบริวารนะครับนำเรื่องเงินมาให้นะครับเรื่องข่าวข่าวของการเงินเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นไพ่ที่มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องได้เช่นกันก็คือลูกน้องหรือบุตรหลานบริวารเนี่ยอาจจะนำโชคลาภมาให้ได้นะครับนำข่าวเรื่องของการเงินหรือโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆเข้ามาทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะ ได้เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองมากยิ่งขึ้นได้นะครับเรื่องของความรัก นะครับเรื่องของความรักเนี่ยมี Nine of Chalice นะครับแล้วก็มี The Judgment นะครับเรื่องของการงานเอ้ยความรักครับโทษครับความรักเนี่ยเป็นเรื่องของอ่าเรียกว่าถ้ายังโสดอยู่เนี่ยก็ได้เจอแล้วได้เจอแน่นอนนะครับในเดือนนี้มีโอกาสได้เจอแล้วกันไม่แน่นอนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊กนะครับก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะครับ อ่า ความรักคนโสดนะครับเดี๋ยวก่อนนะคนโสดเนี่ยเรียกว่าจะเจอ เจอดีกว่ามีโอกาสเจอมากเลยทีเดียวไพ่ที่มีโอกาส เจอคนรักนะครับมีโอกาสได้เจอคนรักเนี่ยเยอะไปหมดนะครับ มีไพ่ judgment ด้วยก็คือมีโอกาสได้พบเจอคนที่แบบว่า ไม่คาดคิดมาก่อนอาจจะเจอพ่อม่ายครับคนโสดอาจจะได้เจอพ่อม่ายยิ่งมี Ace of Wands ด้วยเหมือนกันเนี่ยจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นของความรักเข้ามานะครับมีคนเข้ามาให้เลือกมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะมีไพ่รักซ้อนเข้ามานะครับไพ่ที่ขึ้นเกี่ยวกับความรักซ้อนมีทั้งหมดเยอะมากครับก็มี มีรักเรื่องของความรักซ้อนๆเนี่ยเข้ามาอยู่แล้วสี่ใบไอ้สามใบครับโทษครับก็มีโอกาสที่จะได้พบรักซ้อนนะครับพบรักที่อาจจะคนมีเจ้าของอยู่แล้วนะครับ ถ้าคนโสดนะครับอาจจะพบเจอคนที่มีเจ้าของนะครับได้เป็นรักซ้อนเข้ามาหรือคนคนนั้นอาจจะเป็นเด็ก นะครับเป็นความรักต่างวัยได้เช่นกันนะครับมีโอกาสเจอรักต่างวัยรักที่คนละวัยอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้น เนาะก็เรียกว่าถ้ายังโสดนะครับจะเจอคนที่เราไม่คาดคิดมาก่อนได้เช่นกันคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายคนที่เป็นรักต่างวัยคนที่เป็นรักซ้อนนะครับคุณอาจจะมีตัวเลือกมากมายใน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 ช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับการเลือกของคุณบางทีก็อาจจะนำไปสู่ทางที่ผิดศีลธรรมได้นะครับผมการเลือกของคุณในที่นี้เนี่ยบางทีอาจจะมาจากผลประโยชน์เป็นหลักนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับมีผลประโยชน์เป็นหลักมาก่อนนะครับ ได้พบเจอคนที่ไม่คาดคิดด้วยเช่นกันคนที่เราไม่คาดถึงคนที่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอนะครับมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาได้นะครับผมในเรื่องของผลประโยชน์อาจจะมีเรื่องของเงินเข้ามานะครับตะกี้ลืมบอกไปอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณนั้นก็ต้องแบบ คิดแล้วคิดอีกอ่ะเอ้ยเอายังไงคนไหนดียังไงครับเพราะมีเรื่องทรัพย์สินเงินทองเข้ามาด้วยนะครับ ดูจากตรงนี้ก็จะมีเรื่องทรัพย์สินเงินทองเข้ามาได้เช่นกันนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับมี judgment นะครับสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย ถ้าเรียกว่า ถ้าคบกันอยู่เนี่ยก็เรียกว่าความรักของคุณในครั้งเนี่ย ความรักของคุณกับคนรักนะครับ ถ้าสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยมันยังเรียกว่าเป็นความรักที่ยัง ยังไงดีไม่ไม่ไม่มั่นใจอะครับคบไปรู้สึกว่าเฮ้ย ใช่ไหมเกิดความไม่มั่นใจการที่สับสนและไม่รู้ทางออกไม่รู้คำตอบยังมีคำคำถามในหัวใจนะครับสุดท้ายเนี่ยคุณจะได้พบคำตอบนะครับแต่คำตอบที่ว่าจะเป็นอย่างไรตัวคุณจะรู้นะครับรู้ด้วยตัวด้วยตัวเองมีการได้สิ่งที่เรารอคอยคำตอบที่เรารอคอยมาตลอดนะครับแต่อาจจะไม่รู้ในช่วงแรกก็จะรู้ว่าคนนี้ใช่ไหมคนนี้รู้สึกเป็นยังไงนะครับก็จะมีเรื่องการตัดสินใจอีกทีนึงจะเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ อีกในอีกแง่หนึ่งคือคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยบางทีบางคู่อะครับคบกันไปก็เรียกว่า มันก็ยังไม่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 ลงล็อกสักทีอะครับบางทีคบไปก็ทุกไปได้อาจจะเพราะเวรกรรมที่ทำมาก่อนได้เช่นกันนะครับเป็นเวรกรรมที่เคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเอ้คนที่เราคบเนี่ยมัน มันยังแบบ ใช่หรือบางคนคนที่เกิดวันอังคารบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่อ่ะคบไปก็ ทุกข์ไปแต่บางคนคบไปก็ใช่ก็มีครับก็เป็นไปได้หลายกรณีนะครับเรียกว่า ความรักในช่วงนี้อาจจะยังไม่มั่นใจสำหรับคนที่ยังมีคู่อยู่แล้วนะครับความรักที่เป็นเพศเดียวกันความรักต่างวัยก็ค่อนข้างเด่นนะครับก็ถือว่าคบกันได้ค่อนข้างโอเคนะครับในภาพรวมถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะครับความรักค่อนข้างโอเคคนที่โสดคนที่โสดก็จะเจอคนเยอะมากมายหลายคนแต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับนอกจากว่าคุณยังรู้สึกไม่มั่นใจกับคนรักยังรู้สึกแบบว่าเฮ้ย ไม่ชัวร์กับสิ่งที่เรารู้สึกอยู่สัมผัสอยู่สุดท้ายเนี่ยคุณจะรู้สึกหรือคุณจะได้รับคำตอบสิ่งที่เรารอคอยนะครับคุณจะ wake up ขึ้นมานั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนที่คบกันดีก็อาจจะยังไม่มีปัญหาอะไรได้เช่นกันนะครับคนที่คบกันไม่ดีก็จะเพราะสิ่งที่ไม่ดีที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันจะส่งผลเวรกรรมถึงคุณนะครับเดือนกรกฎาคมก็ต้องรักษาตัวรักษาใจนะครับอย่าไปมีชู้นะครับอย่าไปมีชู้กับใครอย่าไปเรียกว่าอย่าไปแบบ อย่าไปทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมนะครับโดยเฉพาะศีลข้อสามคนวันอังคารต้องรักษาให้มั่นจริงๆทุกวันนะครับต้องรักษาไม่ใช่เฉพาะคนวันอังคารนะครับแต่เด่นและเป็นพิเศษหน่อยก็วันอังคารนะครับผม ก็ ต้องระวังเรื่องของความรักจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเพราะจากเพราะตกตำแหน่งของดาวนะครับดูจากผลของดาวเนี่ยเป็นดาวของดาว มฤตยูเข้ามาด้วยความรักก็ต้องระวังเรื่องของการทะเลาะกันนะครับการมีปากมีเสียงกันได้เช่นกันนะครับ ความรักที่เป็นเพศเดียวกันก็ค่อนข้างเด่นนะครับความรักที่เป็นคนรักต่างวัยค่อนข้างเด่นคนที่อกหักมาก่อนนะครับเพิ่งอกหักมานะครับคนที่เกิดวันอังคารและเพิ่งอกหักมาก็อาจจะได้พบเจอคนที่เราไม่คาดคิดคนที่มาดามมาดามหัวใจเรานะครับคนที่เลิกกันไปก็อาจจะกลับมาได้คุยกันนะครับกลับมาคุยกันแต่จะรักกันไหมก็ เรียกว่าอาจจะกลับมาคบกันแหละแต่จะรักกันต่อจะยังไงต่อก็อีกเรื่องนึงนะครับก็มีโอกาสที่แฟนเก่าจะกลับมาได้เช่นกันนะครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาต่างๆเข้ามานะครับหมายถึงว่าพบเจออุปสรรคปัญหาต่างๆให้ให้ให้กระทำในการให้เรียกว่าให้เริ่มต้นให้คิดว่าเราควรจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆลองทำสิ่งอื่นๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับเปิดประตูบานใหม่นะครับปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายหรือจะพบเจอทางออกใหม่นะครับสำหรับคนที่ท่านที่เจอปัญหาต่างๆเข้ามานะครับให้พบให้หาทางออกทางใหม่หรือเปิดประตูทางใหม่นะครับจะได้แก้ปัญหานั้นไปได้นะครับในเดือนนี้นะครับแนะนำนะครับให้ทำบุญกับการให้อาหารสัตว์นะครับให้อาหารสัตว์แล้วก็ ทำบุญกับการ อุทิศบุญให้กับสัมภเวสีนะครับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามานะครับผีวิญญาณเร่ร่อนหรือเจ้าหรือเจ้ากรรมนายเวรได้เช่นกันนะครับทำบุญด้วยการแก้บนเคยบนบานศาลกล่าวอะไรก็แต่ก็ควรจะไปแก้บนซะนะครับแล้วก็อีกเรื่องคือถ้าเราเคย เรียกว่า เคยไปบนแล้วจำไม่ได้ครับให้ไปลองไป ไปขอนะครับทางสามแพร่งไปจุดธูปบอกก็ได้ครับแล้วก็นำของไปไหว้นะครับว่ามาแก้บนเพราะจำไม่ได้นะครับก็เรียกว่าเดือนนี้นะครับคนที่เกิดวันอังคารจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวทีเดียวนะครับเพราะมีโอกาสที่จะเวรกรรมตามทันนะครับเรื่องการเงินก็ถือว่าดีนะครับที่บอกไปแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรกันไม่มีอะไรแล้วครับคนที่เกิดวันอังคารก็อย่างไรก็ พบกันใหม่นะครับในเดือน หน้านะครับผมสวัสดีครับ